อยากสร้างสรรอาหารไปตลอดเวลาโดยที่ไม่มีวันสิ้นสุดผมมองว่าตับอะไรที่คุณยังกินอยู่ผมก็ยังคิดให้คุณได้อยู่การถ่ายภาพสวยอะ่ะมันไม่ได้จําเป็นเสมอไปแต่การถ่ายภาพที่มีความหมายอะ่ะมันมีพลังมากกว่านั้นเยอะมากเราชัดเจนตั้งแต่ต้นต้นแรงบรดาใจต้นทางว่าสิ่งที่เราอยากทําจะทําอะไร ในระหว่างทางเราก็ชัดเจนว่าเราจะต้องทําให้มันเกิดขึ้นนี้ได้ผมมีวิชั่นอยู่ในหัวอยู่ตลอดเวลาและผมจะเป็นคนมองเห็นทุกอย่างโดยที่คนคนอื่นมองไม่เห็นเพราะนั้นการ transport ภาพในหัวผมออกมาอยู่บนกระดาษหรือ iPad มันจะการทํางานให้ง่ายแลวมันจะทางานให้สาเร็จนั่นคือวิธีที่ผมถ่ายทอดวิชั่นของผมออกมาให้คนอื่นได้เห็นจริงว่านี่คือภาพของพี่อนะัฟน ดูหนังเราแล้วเหมือนได้ออกกําลังกายทางความคิดอะซึ่งพอเขาได้ออกกําลังกายทางความคิดเนี่ยในอนาคตเขาจะได้สามารถมีวิสัยทัศน์เป็นของตัวเองได้ผมว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เห็นตัวตนตัวเองชัดมาในทุกๆอายุจะอยู่ในจุดที่คนอื่นมองเห็นเราผ่านเป้าหมายในการเป็นเช่นภาพระดับโลกต่อแบบนี้ที่มันชัดกว่านี้มันคือวิสัยทัศน์กับการที่เราเห็นเป้าหมายต่อไปที่มันชัดกว่าเดิมและยิ่งใหญ่กว่าเดิม วิสัยทัศน์ที่ชัดสู่ตัวตนที่ใช่